สวัสดีครับแม่ปูเป้
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
ตอนนี้อยู่ที่ดอนเมืองนะคะกำลังจะขึ้นเครื่องบินนี่วันนี้เราเดินทางกับไทยแอร์เอเชียนะคะ ไป
มาเก๊า
มาเก๊า
เราไม่ได้เดินทางคนเดียวด้วยนะ
ซึ่ง มากันเพียบเลยค่ะ แต่ว่า
นี่ข้างๆนี่มีใคร
มีพี่อิงพี่เฟิร์นนะร้อยแปดไลค์อ่า
สวัสดีครับพี่อิงพี่เฟิร์นโอ้โห คือตอนนี้เรามาสายที่สุดนะ เราก็เลยเช็คอินช้าที่สุดเลย
บ้านเราไกลสุด
บ้านเราสุด เดี๋ยวจะมีใครอีกเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในเนาะ
บ้านเราอยู่หน้าสุวรรณภูมินี่เรามาดอนเมืองเลยค่ะ
อ่า แล้วขณะนี้นะครับ เป็นเวลานี่
ตีเท่าไหร่
ตีสี่ครึ่ง
แม่ตื่นแม่ไม่ได้นอนนะเมื่อคืนน่ะ ไม่ได้นอนเลยอ่ะ
<laughs> แล้วคนนี้ได้นอนไหม
ยังไม่ได้นอน
เฌอแตมก็ไม่ได้นอนนะครับโอ้โห
โอ้โหได้นอนน้ำลายยืดเลยอ่ะ
จะนำหลับมาที่รถเลยค่ะ
อ๋อหลับมาที่รถโอเค
อันนี้ก็ยังง่วงอยู่นะคะ
โอ้ยเฌอแตมยังง่วงอยู่เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวไปหลับบนเครื่องต่อ
อ่า พี่เฟิร์นบ๊ายบาย
ตอนนี้เราก็ผ่านตมเข้ามาแล้วนะคะ รอไปจะไปรอขึ้นเครื่องบินแล้วนะ เมื่อกี้เข้าใจผิดนะนึกว่าทุกคนเข้ามาหมดแล้ว จริงๆ คือทุกคนยังไม่ได้เข้ามาคือรอเราอยู่ข้างนอก เราก็นึกเขาเข้ามาแล้วใช่ไหมเราก็เลยรีบเข้ามาก่อนนะคะ กลายเป็นนี้เราเข้ามาก่อนแล้วนะ คนอื่นกำลังตามเข้ามากันนะคะ ระหว่างรอทุกคนนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนซิมก่อนนะ เพราะว่าเราจะไปต่างประเทศ นี่ครั้งนี้แม่ใช้ซิมของ True นะคะ เป็น Travel SIM Asia ดีมากเลยอ่ะ คือว่าครอบคลุมประเทศเอเชียที่แบบ ที่เราเที่ยวกันบ่อยๆอ่ะ ญี่ปุ่นเกาหลีฮ่องกงมาเก๊าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ครั้งนี้แม่ก็เลยใช้แล้วก็เป็น Unlimited Internet ที่ใช้ได้นาน แปด วันค่ะสี่จี
กัด
แบบ non stop อ่ะ สามร้อยเก้าสิบเก้า แปด วันน่ะ แล้วเราไป สาม วันครอบคลุมอยู่แล้วอะค่ะ เราไปถึงต่างประเทศไม่ต้องเลือกเครือข่ายด้วย ซิมจับให้เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวแบบว่าเน็ตรั่วเปลี่ยนเครือข่ายอะไรแบบนี้นะ
นี่สมาชิกเราเดินเริ่มทยอยกันมาแล้วนะครับ
อ่ะเริ่ม
ระหว่างเราเปลี่ยนซิม
อ่ะงั้นแม่ก็เปลี่ยน
ครูนกเล็กไปด้วย
อ่า
เดี๋ยวจะมีใครอีก อ่า นี่ใครครับ
สวัสดีค่ะเปลี่ยนซิเปลี่ยนซิอยู่
พี่ฟิล์มพี่ฟิวอ่า
อ้าว อ้าวตื่นหรือยังคะ
เออ
เน่ได้ซิมของแม่แม่มีการทดลองแล้วนะนี่ซิมเป้เห็นไหม
เออ
อีกอันเป็นซิมโย อ่าเรียบร้อย
บายเปลี่ยนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราตามพรรคพวกของเราไปกันดีกว่า
ตอนนี้เราตามหลังอีกแล้วอะ
เดี๋ยวเราจะตกเครื่อง
เมื่อกี้เรานำนี่เราตามอีกแล้วอะไปไปแล้ว
อ่าสวัสดีครับน้องพริม เจอกันอีกแล้วฮะ นี่เรามีน้องพริมไปด้วยนะครับวันนี้นี่
ตอบไม่ได้ไปเขาบอกไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป มาส่งเหรอคะ
อ่าเตรียมพี่ใครมาเพิ่มนะ อันนี้นี่แนะนำไปแล้วค่ะนี่น้องแตนเอา
ตื่นแล้วตื่น
ตื่นตื่นตื่นแล้วตื่นแล้ว
แล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
นี่คุณหนูชุดใหม่เนี่ยเพิ่งไปเอามา
สวัสดีค่ะใช่สวัสดีค่ะใช่เรียกชุดไอติมของนาง
รองเท้าสวยด้วย
นี่ชุดนอนป่ะเนี่ย
กลับมาให้นอนต่อค่ะ
เหมือนชุดนอนเลยอ่ะ
เหมือนชุดนอนเลยใช่ใช่
ตอนเหมือนยังไม่ได้ใส่ถาดเลยอ่ะ ไหนก็มาดูชุดหน่อย
นี่ดีดีใจสุดๆแล้วใช่ไหมลูก
ไหนทำหน้าดีใจสุดๆหน้าดีใจสุดๆทำยังไง
หน้าหน้าดีใจสุด
น่าแม่สบายแล้วนะคะทริปนี้นะ มีเฌอแตมมีเพื่อนไปแล้ว แม่สบายตัวปลิวเลย มีพี่เฟิร์นเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กนะคะ เริ่มตีสามมาทุก
เนี่ยคลิปนี้เราตั้งชื่อทีว่ามาเที่ยวมาเก๊าตีสามแน่เลย
ตีสามมาเที่ยวมาเก๊า
ใช่ใช่ตีสามเราตื่นลูกให้เราออกจากบ้าน
เมื่อกี้เฌอแตมบอกพี่เฟิร์นว่านอนตีสาม
ตีสาม วันนี้นะคะ เราออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามนะ เมื่อกี้นี้ พี่เฟิร์นถามเฌอแตมว่าออกจากบ้านตีสามเจออะไร เฌอแตม เฌอแตมบอกเจอมืด ก็มืดตื้อๆเลยอ่ะ มันมืดจริงๆนะ
อ้าว สวัสดีค่ะ นี่ครับน้องนะโม นะโมวิ่งมานี่ ลุงโยยังดูไม่ออกเลยนะว่าเป็นนะโม เอานะโมหันมาสวัสดีกล้องหน่อยลูก สวัสดีค่ะ นี่น้องนะโมเราจะไปเที่ยวด้วยกันด้วย
แม่ปูเป้นำไปแล้วอ่ะ
เหรอคะ
เจอตีสามวันว่าอะไรเจอมืด
เป็นไงลูก
เหนื่อยมากค่ะ
นี่
มืดปกป้องไว้
ปกป้องไว้มันคืออะไรคะ
กล้อง
มันคือกล้อง
มันสามารถแตกได้
อืมอืม
ร่างคือร่างตะกุชิ
นะโมมากับใครคะ
มากับคุณพ่อคุณแม่และก็จีดี
อะไรนะคะ
แล้วก็จีบอน
อ๋อจีวอนแล้วอยู่ตรงไหนกันล่ะ
แต่ชุดดำเคยได้ยินเพลงจีวอนจีวอนมันคือเพลงของลุงโบแตง
อ๋อเหรอคะ
นี่ไง
ไหนไหนอ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับนี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุยตายแล้วยังไม่ตื่นเหรอครับ ดูดูดูทำหน้า
มองบนด้วยนะครับ มีมองบนด้วยนะ
ไม่โอเคไม่โอเคง่วง
นี่นี่ก็หนึ่งในสมาชิกนะครับ เรากำลังจะไปล่าสมบัติที่มาเก๊าด้วยกันนี่แม่อายกับครอบครัวนะครับอ่าสวัสดีครับคุณยาย สวัสดีครับคุณนกเล็กอ่าและนี่ใครเอ่ยน้องถูกใจนี่อีกหนึ่งสมาชิกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลุยด้วยกันคุณยายพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับนี่
เก่งตัวอีกแล้วนี่ถูกใจสูง
ไหนไหนแดนแดนเพลงที่มันมีงูออกมาสิลูกสองคนดื้อดื้อดื้อ
นี่เขาโยกไปสอนลูกแบบนี้ครับ
พี่พี่ต้องเห็นวิดีโอที่ผมเต้น
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแบบ
มาเก็บแรงไว้ก่อน
เก็บแรงไว้ก่อนใช่ไหมเรายังมีเวลาเล่นกันอีกเยอะเลยใช่ไหมอ้าวลืมนี่ไปได้ยังไงโอ้โห กินกันก่อนเลยนะครับขอบคุณครับนี่เราเจอใครครับเนี่ย ใครเอ่ย
ฟิวค่ะ
น้องฟิวแล้วนี่ใครเอ่ย
พี่ฟิล์มค่ะ
พี่ฟิล์มนะครับนี่อีกหนึ่งสมาชิกนี่เราแนะนำสมาชิกกันครบแล้วนะเราจะไปทำอะไรที่มาเก๊าอันเนี้ยรับรองความสุขความสนุกมันต้องยังไงครับ
โหเต็มปากเลยครับ
เต็มปากเลยใช่ไหม มันต้องคูณคูณเท่าไหร่เรามีกันกี่ช่อง
อุ้ยคูณ
หกช่องนะเดี๋ยวเราไปเจอกันต่อครับ
น้องฟิวบอกว่าจะไปล่าสมบัติที่มาเก๊า
ใช่ ใช่เราจะไปล่าสมบัติกันเขาให้ทำอะไรเรายังไม่รู้เลย
กินข้าวกับอะไรทำไมตัวหนักจัง
เนื้อถูกใจนี่ดูตัวเล็กๆเนอะแต่หนัก
หนักมาก หนักเนี่ยหนักกว่าพี่อิงอีก
หนักจะเท่าพี่พี่พิมพ์แล้วมั้ง
โอ้เนี่ยตัวหนักนะถูกใจเลยแน่นมาก
ยี่สิบเก้าเป่า
หนักกิโลถูกใจหนักกิโล
หรือยี่สิบเก้า
นี่พวกเรากำลังจะไปประท้วงกันที่ไหนครับเนี่ย
เออเรากำลังจะกำลังจะขึ้น ขึ้น
หมาหมุน
ไม่ใช่ค่ะเออจะขึ้น
เร็วสิเจ๊
เครื่องบินกันนะคะ
อ่าค่ะกำลังจะไปขึ้นเครื่องบินกันแล้วนะครับโอ้ยโอ้ย
ไปขึ้นเครื่องบินกัน
ไปขึ้นเครื่องบินกันไปเลยลูก
ก็นะคะวันนี้เราก็ต้องขึ้นเครื่องบินแบบ
เฌอแตมไปเอาไปเอาตั๋วจากแม่มาหน่อยสิลูก
แต่ดูขนาดนะคะเท่าเดิมไหม
อ่ะมานี่มานี่เดินไปพร้อมกันเฌอแตมขึ้นขึ้นรถไปเลยลูก
ตั๋วอยู่ที่แม่วิ่งไปเร็ว รู้แล้วแต่ว่าเดี๋ยว รถชนเลยเห็นไหมโดนรถถังชน
คุณหนูวันนี้อุ้ยวันนี้เป็นเลนโบว์ทั้งตัวเลยนะคะ
เราได้นับกันไหมว่าทีมเรานี่มีกันกี่ชีวิตเนี่ย
ไม่ได้นับแต่ว่าเราลูกเราไม่อยู่อีกแล้วอะ
เยอะมากนะ
เฮ้ยทำไมลูกไม่มาอยู่กับเราเลยอะ
ขึ้นไปแล้ว
อยู่บนเครื่องแล้วเฌอแตมนั่งอยู่นี่
ใช่
นี่คุยกันอยู่กับเด็กจิ๋ว
สนุกมากดีใจมากนั่งใกล้พี่พิมพ์
เฮ้ยเฌอแตม เพลินเลยนะเพลิน
ดีใจเลยดีใจเลย นั่งใกล้ๆกันหมดเลยนะคะ ก็มีนี่น้องพิมพ์อยู่ตรงนี้ นี่เราข้างหลังนี่ครูนกเล็กใช่ไหมคุณยายสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเจอแม็กซี
ครับรีบไปเข้าเฝ้าพระอินทร์กันแล้วนะครับ
ฝั่ง
ชดเชยก่อน
เราก็จะเนี่ยอยู่แถวนี้กันหมด
นอนเอาแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปใช้แรงกันแน่ๆเลยนะ
เอางั้นขอนอนก่อนเลย
นอนก่อนมีข้างนี้มีใครบ้างข้างนี้
เป็นไงบ้างครับผม
อ๋อข้างนี้มี
staff ค่ะ
Happy Channel แล้วมี staff ของเราสวยๆนี่เอ๊ะพี่อิงพี่เฟิร์นหายไปไหน
The cabin crew will start doing passenger headcount.
พี่อิงพี่เฟิร์นนั่งอยู่ตรงนั้นนะครับ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ